แต่เขาหาคนนะแกอย่าลืม
ใช่ไหม
อืม หาคน
สวัสดีครับ วันนี้ มาดูการเอาหญ้าแตงโมนะครับ
อืม
ดู ภรรยาคนสวย นะครับ เอาหญ้าแตงโม ก็ วันนี้ให้มาตากแดดสักนิดหนึ่งแต่วันนี้ดีบังเอิญ แดดไม่มี นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มาดูมาดู เป็นไง เอาหญ้าแตงโมเป็นไง เป็นไงครับ ไอ้หญ้าสนุกไหมครับ
สนุก
สนุก ก็ว่างนะครับว่างๆจาก จากจากการทำงานตอนกลางวันที่ไปขายของนะครับ ก็ตอนเย็นๆก็มาเอาหญ้าแตงโมนะครับ เพราะว่า ก็อย่างนี้นะครับคนทำมาหากินเนาะ ยังไงก็
สู้
สู้ ก็หาเวลาว่างนิดหนึ่งก็สามารถ ทำได้นะครับ
แล้วก็ทำ
อืม
ตามนิดเดียว
นะครับแล้วถ้านิดหนึ่งวันละนิดวันละหน่อยวันละล่องสองล่องนะครับเดี๋ยวก็เสร็จเองนะครับ เราเอาเวลาว่างว่างว่างนะครับมาทำสวนแตงโมก็เราก็ไม่ได้เอาใจใส่มากมายนะครับ ช่วงไหนช่วงนี้แต่ก็ต้องเอาใจใส่นิดหนึ่งเพราะว่าหญ้ามันขึ้นแล้วนะครับ เขากำลังถากหญ้าอยู่ ต้องถามคุณผู้หญิงก่อนนะครับว่าแตงโมนี่กี่วันเก็บครับ อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
เราเป็นคนอันนี้สมัยแกเป็นคนกำหนดเจ๊
ก็ถามก็ถามก็เพราะว่าก็ต้องถามก่อนเพราะว่าก็แม่บ้านก็ย่อมรู้อยู่เพราะว่าทำทุกปี ก็อยากให้รู้ว่า เอฟ ซี ก่อนประมาณกี่วันครับ
มาอีก
ประมาณกี่วันนับนับตั้งแต่ปลูกเลย
หกสิบ
หกสิบวันเนาะ
หกสิบถึงหกสิบห้าวัน
โอ้หกสิบถึงหกสิบห้าวัน ระหว่างทำแตงโมกับ ข้าวนี้อันไหนดีกว่ากัน
ก็ดีทั้งสองอย่าง
ไม่เอาเอาเอาที่เอาที่ดีแน่เลยเอาชัวร์เลยคือ
ตัวก็ดีทั้งสองอย่างเหมือนเดิมเลย
อ๋อดีทั้งสองอย่าง มันต้องมี
ข้าวเราเก็บไว้กิน แตงโมเราก็ใช้
ไม่การค่า
ขาย
ค่าคุ้มค่ากว่ากันเนี่ยคือว่า
คุ้มกว่ากันก็ทำแตงโมเลยเนาะ
ทำแตงโมเนาะ
ข้าวลงทุนเยอะได้น้อย
ค่าลงทุนเยอะได้กำไรน้อย แตงโมล่ะ
ไม่กำไรหรอก ได้กับาวนี่เขาว่าได้กำไร
อืมแล้วถ้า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 ทำแตงโมล่ะ
กิน โมก็ลงทุนก็เยอะแต่ก็ได้กำไรพอได้พอได้กำไร
ลงทุนเยอะแต่เวลากำไรมันยังมองเห็นกว่าข้าว
อืมลงทุนกับข้าว
อืม
ข้าวไร่ไปแล้วไม่ได้อะไรเลย ต้นทุนสูง ชาวนาทำนาต้นทุนสูง
แตง แตงแตงโมนี่ทำสองเดือนเนาะ
สองเดือนได้เงิน
แล้ว เออได้เงินแล้วข้าวล่ะ
ข้าวหกเดือน
ข้าวหกเดือนเออก็แตกต่างตรงนี้เนาะ
ได้ อืมมันก็แตกต่างกันตรงนี้
อืม
ผลผลิตมันก็ ระยะสั้นเหมือนกัน
อืม
ก็จะได้ ผลผลิตดีกว่า
อืม
ก็ตอบแทนดีกว่า
ก็เลยเปรียบเทียบว่าทำแตงโมนี่ดีกว่าเนาะถ้าใครมีที่ดินเนาะ
มันก็ที่ดินสูงๆมันก็คุ้มกว่า
อืม
แต่มันต้องนานสองเดือนเราเห็นผลผลิตแล้ว ข้าวหกเดือน
แต่แต่แตงโมนี้สองเดือนแต่ข้าวนี่หกเดือน เวลาลงทุนก็ข้าวก็ลงทุนสูงกว่า ผลตอบแทนแทนก็เผลอๆขาดทุนเนาะ อืม แต่แตงโมนี่ก็ยังมองเห็นกำไรอยู่เนาะถึงจะจะ
เห็นกำไรได้มากน้อยก็เห็นกำไรไปได้กำไร
เออ แต่แตงโมจะงามหรือขี้เหร่แค่ไหนก็ยังยังมองเห็นกำไรเนาะ
อืม
อืม
แม่นแล้ว
แต่ถ้าข้าวนี่คือ
วัง
กำไรนี่น้อยเนาะลงทุนไปหมื่นสองหมื่นก็อะไรกำไรสี่ห้าพันเนาะ
แทบจะไม่เห็น แทบจะไม่ได้กำไรถึงขนาดนั้นเลย
เออบางทีก็แทบไม่ได้เลยแต่แตงโมนี่
ถ้าไล่ถ้าไล่ค่าแรงก็ไม่ได้เลย
อืมแต่แตงโมยังไงแตงโมไม่งามยังไงก็พอมองเห็นบ้างกำไร
มันก็ได้ปะ
อืม นี่นะครับเอาหญ้าแตงโมนะครับเนาะ เออ
อ๋อแล้วว่า จบให้จบไม่หนัก
นะครับก็ผู้หญิงนะครับเนาะเอาจอบก็หนักเนาะ จับจอบแต่ปกติจอบนี่เป็นคู่กายของผมของเขาจะเป็นจอบ ด้ามเหล็กเนาะ อันนี้เขาอยากลองจับของผมดูบ้างว่าผมเห็นผมทำสนุกเนาะเขาว่าของผมทำไมทำเหมือนเบาเบาเหมือนสนุกสนุกเออเขาก็เลยอยากจับอันหนักๆอันใหญ่ๆบ้าง อันอันจอบเหล็กอันบางๆกับอันนี้อันไหนหนักกว่ากัน อันไหนใช้ดีกว่ากันเอา
โอ้คนเราถนัดอันนั้นมันก็อันนั้นแหละใช้ดีเนาะหนักมันก็เหนื่อยดิ
อืม อืมเดือนก็หนักอ๋อ
เรากำลังน้อยเนาะ
กำลังน้อยเออใช่โอเคตามนั้น ยังไงก็แค่นี้นะครับยังไงก็ มาติดตามคุณผู้หญิง อ่าแล้วถ่ายรูปเอาสวยๆสักภาพหนึ่ง ปึ๊บอืม
สวยๆต้องเห็นหน้าสิ
นี่ โอ้อะไรภาพจัง โอ้เขาทั้งแบบเก๊กกุ๊กกิ๊กหลายภาพเลยทีเดียว
ได้แล้วเนาะ
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ